เมื่อเวลา หกนาฬิกาที่ผ่านมานะคะคณะ ประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญบวรศักดิ์อุวรรณโณนะคะก็ได้นำสมาชิกในคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเข้าสักการะพระพุทธมณีมหารัตนปฏิมากรและพระสยามเทวาธิราชณพระที่นั่งไพศาลทักษิณวัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะและเข้าสักการะศาลหลักเมืองนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะทำงานร่วมกันค่ะซึ่งนายบวรศักดิ์นะคะก็บอกภายหลังการประกอบพิธีค่ะว่าการทำพิธีในวันนี้ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญโดยสมาชิกคณะกรรมาธิการทั้งหมดนะคะได้ปฏิญาณร่วมกันค่ะต่อหน้าพระพุทธมณีมหารัตนปฏิมากรและพระสยามเทวาธิราชว่าจะจัดทำรัฐธรรมนูญด้วยความซื่อสัตย์เที่ยงธรรมมีความเป็นกลางและปราศจากอคติโดยยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นสูงสุดค่ะและจะทำให้การจัดทำรัฐธรรมนูญนี้เป็นของประชาชนเพื่อประชาชนและโดยประชาชนนะคะจึงได้ขอให้ประชาชนนั้นได้ร่วมกันส่งความคิดเห็นนะคะมายังคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญโดยสภาปฏิรูปแห่งชาติก็จะมีช่องทางในการรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมของประชาชนผ่านคณะกรรมาธิการวิสามัญด้วยค่ะขณะที่คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็จะมีการตั้งอนุกรรมการ ก็จะมีการตั้งอนุกรรมาธิการมารับฟังความคิดเห็นของประชาชนรวมถึงมีการมีแนวทางการรับฟังความเห็นจากพรรคการเมืองร่วมด้วยนะคะแต่ก็ยังไม่ได้มีการทาบทามเพื่อที่จะพูดคุยอย่างเป็นทางการนะคะต้องรอให้ที่ประชุมคณะกรรมาธิการนั้นเห็นชอบก่อนค่ะพร้อมนายบวรศักดิ์ก็ยอมรับอีกนะคะว่าบรรยากาศของการร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้นั้นแตกต่างไปจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะทางนี้ก็มีรายงานว่านายจรัสสุวรรณมาลาและนางสาวสมสุขบุญยบัญชานะคะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญในสัดส่วนของสปช.ไม่สามารถที่จะเดินทางมาร่วมสักการะพิธีในวันนี้ได้นะคะเนื่องจากว่ามีการติดภารกิจนะคะเช่นเดียวกับนายปกรณ์ปรียากรกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีค่ะที่ไม่สามารถเดินทางมาร่วมสักการะได้เนื่องจากว่านับถือศาสนาอิสลามค่ะรวมถึงก็ยังมีสมาชิกอีกสามคนนะคะที่ไม่ได้เปิดเผยรายชื่อค่ะรวมแล้ววันนี้มีผู้ติดภารกิจไม่ได้มาร่วมพิธีนั้นหกคนด้วยกันนะคะซึ่งหลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีแล้วค่ะคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งสามสิบหกคนก็ได้เข้าประชุมนอกรอบที่อาคารรัฐสภาสองนะคะเพื่อหารือถึงแนวทางการทำงานและจัดสรรตำแหน่งภายในคณะกรรมาธิการโดยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าบันทึกภาพหรือว่าติดตามการประชุมแต่อย่างใดค่ะ ส่วนการประชุมคณะกรรมาธิการสรรหาผู้ที่จะดำรงตำแหน่งในคณะกรรมาธิการวิสามัญประจำสภา สิบแปด คณะวันนี้นะคะที่ประชุมก็ได้มีมติเลือกนางสาวทัศนาบุญทองเป็นประธานคณะกรรมาธิการค่ะพลโททิติวัฒน์กำลังเอกเป็นรองประธานคนที่หนึ่ง นางเบญจวรรณสางนิธรเป็นรองประธานคนที่สองนางจุไรรัตน์จุลจักรวัฒน์เป็นเลขานุการและนายธรธำรงนาวาสวัสดิ์เป็นโฆษกคณะกรรมาธิการค่ะซึ่งขณะนี้นะคะก็ยังคงอยู่ในระหว่างการประชุมค่ะก็คาดว่าจะได้รายชื่อผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งกรรมาธิการวิสามัญประจำสภาสิบแปดคณะภายในสัปดาห์นี้และก็จะมีการประชุมสปชนะคะเพื่อลงมติรับรองรายชื่อในวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้ค่ะ